เล่นยังไงครับเนี่ยเดี๋ยว
เรียกจอนจุนเนี่ยเข้าใจไหม
อ๋อแหลกจัด
มันแหลก
เดี๋ยวก่อนมันเล่นจังใส่วะ
อย่ามายุ่งกับผม
มันเล่นยังไงมันเล่น
ปิงสามพันคืออะไรวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้น้องแมว
มัน มันเล่นจังใส่วะ
เออปิงสามพัน
มันมันเล่นยังไง
โอ๊ย
มันเล่น
ตายแล้ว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 
ฉันเล่นไม่เป็นฉันไม่รู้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 
ตัวนี้ก่อนเลย ก่อนเลย
ผมจะเอาน้องหมานน้องหมานนี่น้องหมานน้องหมาน
ไปแม่
ไข่ปูนี่ใครอ่ะใครคือไข่ปูวะ
<laughs>
ใครมันไปนอนเงียบสงบ
หมาดำเหรอ
เอา เดี๋ยวเอาตกคือตายเหรอ
รอบเลย
เอาตกคือตายอ่ะเนี่ยนึกว่ามันไปนอนเลยตรงนั้นชิบหายเอาแล้วซุปเปอร์ไซย่าถืออาวุธอ่ะยังไงยังไง
ใจร้ายจังเลย
ยังไงโอ้โห
โอ้โหโคตรแรงเลย
ไอ้ตายเลย
ไอหมุนฟาดนี่มันทำไงนะ
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ปิงหลักพันอะ
เฮ้ยอย่าอย่ามาเล่นกับฉันเออมันจับอาวุธที่ถูกต้องยังไงวะเดี๋ยวนะ อ่าอ่าไม้กูไปไหน
โดเรมอนจะมาเก็บเหรอเออาวุธมันหนัก
ติดแล้ว
เนี่ย
ติดเลย
ไม่ไม่เอา
ไม่กูจะหลับทั้งหมดตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
ใครใครถืออาวุธเมื่อกี้เดี๋ยวต้องโดนแน่ต้องโดน
ไม่เอา
ทำไมกูไม่ตื่นสักทีวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่ายุ่งกับผม
เฮ้ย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 
โอเคจับ
เห็นเห็นคนกำลังจะตายเห็นคนกำลังจะตายเฮ้ยช่วย
เฮ้ยแมว
จะโดนเถอะ
เฮ้ยตีไอ้เป็ดนี่ให้หน่อย
คนแล้ว
เอาระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ย ยังไง ไปแล้วน้องแมวว่ายังไง
กระโดดถีบ
มันกระเด็นไกลขนาดนั้น
น้องแมวไม่ใช่แมวหน้าเป็ดอะ
เออเอ๊ะเป็ดเป็ดเจ้าทุกอย่าง
เอาแล้วเป็ดซุปเปอร์ไซย่า
ทำอะไรกัน
ไข่มันเป็นนอนกอดกันวะเดี๋ยวนะเฮ้ยมีหน้าไม้ด้วยนะไม่หยิบเลยเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ
สนุกกว่านั้น
มันมัน
รอคอย
โดเรมอนกูไปไหนแล้วอะ
อ่ะอ่ะ
ตาย
เอ้า
ตาย
เฮ้ยขึ้นมาได้ไง
วงบี
โอ้โหมีวงด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
จระเข้
เอออย่ายุ่งกับ
เฮ้ย เฮ้ย
มา
อะไรมันแรงเหรอ
เฮ้ย แล้วทำไม
อย่าเอ้า
อะไรปักหัวกูเดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles> หมานกัด
ได้เลยฉันจะพานายไปโอ้
เฮ้ย
ไม่เอา ๆ
กูหลับเลยทีนี้
ทำฉันเฮ้ยได้โอกาส
เอ้ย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 อย่าอย่าอย่า
เฮ้ ยไอ้แมวชั่วร้าย
แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันอ๋อ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เออ
ทำ
ใครยิงโลกมาวะเนี่ยเอ้ย
ไงอะ
ไม่ทิ้งไฟระวังตายนะ
ตาย โอ้มันไม่เป็นไปตามแผนกูเลยเนี่ย
น่าน่ากลัวน่ากลัว
เออ
โอ๊ะ โอ๊ะ
เออเออยังไงครับ
เออเออ แมวโลกอนาคตมันโหดจังเลยนะ
โลกอนาคต เดี๋ยวอันนั้นตายแล้วเหรอ ยังยังยัง
อืม ต้องกระโดดถีบ
เอาแล้วเออเอ้ยอุ้ยใครขว้างอะไรอ่ะ
นี่
ตายตายชิบหายตายตายฮะมาแล้วเนี่ย โดนโดนนั่นดักทำอะไรอ่ะนอน
นิ่ง
ไอ้
เออ
แมวเลว โอ้ยช็อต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 อะไรใครช็อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมันขว้างยังไงอะขว้างไม่เป็นอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กดตีธรรมดา
ตีธรรมดาคือโอ้ย
อืม
เฮ้ยมีคนไม่ยอมไม่ยอมแพ้ต่อชะตากรรมมีคนไม่ยอมแพ้
อืม เดี๋ยว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
เออเออเออเรียบร้อย มันหัวขมำไปดิ
ไอ้แมวนี่ใคร
ไอโดเรมอนมันเก่งจังวะรอบหน้าต้องโดนละ เอาอะหน้าไม้ หน้าไม้วิเศษ
นี่
เอื้อ
เป็นไร
โอ้โห
เฮ้ย ไม่ โอ้โหโดนแก๊ส
เอาแล้วเจอแก๊สพิษน็อตแมวน็อต
ตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมาจากไหนอะ
มาจากไหนเนี่ย
ยืนเนียนจ้ะใช่ไหม
อืม
บ้าน่ะนายเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอน้องเป็ดเหมือนกันนี่นะ
เฮ้ยมา มา โกดักมา มาเจอกัน
เอ้ยโอ้โหเต็มหัว ตายโดนพิษตายแน่นอน
มันตีโดนตูดมันน็อกได้ไงอ่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้ามาแล้ว
เฮ้ย แกล้งตายอะ
โอ้
อ้าว
โดนโดนบ้า
เออ
อะไรกันครับเนี่ย
โดนโยนอ้าว นัดอาการเป็นไงบ้างวะ
ต้องเอาแล้วล่ะต้องเอาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย มันอยู่ไม่ได้มันแย่มันอยู่มันอยู่ไม่ได้มันแย่มันอยู่อยู่ไม่ได้มันแย่
เฮ้ยมันกระโดดเตะยังไงวะ
กด spacebar แล้วคลิกซ้ายอะ
มันอยู่มันอยู่ ไม่ไม่ได้จะจับ
ให้คลิกขวา
อุ๊ยไอ้ป๋อ
เฮ้ยอยากลองปีนเดี๋ยวก่อนอยากเอา มันปีนยังไงวะ
ไอ้ป๋อไม่เอาไม่เอาดิ้นดิ้นดิ้นหนี
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
เต้นพาเต้น
ไม่พาเต้นเหรอพาเต้นเหรอ
เฮ้ย
พาเต้น
ไม่เราจะไม่ทำร้ายกันใช่ไหมเราจะไม่ทำร้ายกัน
พาเต้น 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 พาเต้น
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้
อืม
พาเต้นพาเต้นพาพาเต้น
ย เออหลับ
เออ
เออเรามานอนกันดีกว่า เฮ้ย มาอย่า
นี่เลย
อย่า
โอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
กระโดดเตะไปทั่วแล้ว
ใจร้ายยังเลยวะ
ไม่น่าแกล้งตายเลยโดนอุ้มเฉยเอาเอา
เล็งมุมดีๆ
เอาเอาแย่ง
หลับวะหลับวะ
เล็งมุมดีๆ
แย่งศึกแย่งอาวุธศึกศึกแย่งศัตราวุธ
หลับวะหลับวะหลับวะ อุ้ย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 โอ้ตาย
เอ้ย ไงล่ะจะฆ่าเขาโดนเขาฆ่าชิบหาย เออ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 
เฮ้ยน่าสนุกเหรอ
ตายแล้วมั้งน่ะ
นี่นี่ไง
เออโดนกันให้หมด
โดนให้หมด
เอ้ยเอ้ยโดเรมอนมันสุขภาพดีคิดว่าไงนะ เออ เอ้าเอ้าลงมา
ล่วง
เดินลงมาเฉยอย่างว่า
จำพาไม่ได้
นั่นอุ้ย
ถ้าหมดแล้ว
เฮ้ยตั้งไกล
ไม่ไม่ได้ตั้ง password ไว้เลย
โอ้โห
กดชวนได้ปะ
ตามไม่ได้เลยวะเนี่ย
รอเทาเลย
เออ โหเมื่อไหร่จะได้ใช้กับเขาบ้าง
ผมก็พาจอยมาได้เลยนะเฮ้ยไหลไหล
มัน
ว่า
มันขึ้นยังไงบอกกูที
บอกไม่ได้อะผมเลยจอยอะ
มัน มันขึ้นไม่ได้มันมันคือมันมัน
เอ้ย เออ
อย่าเลยไปข้างหลังไว้ข้างหลังตาย
ตาย
รีห้องไปรับกันไหมนัดเข้ากลับมาก็ได้
ไม่ปีนแม่งแล้วชิบหาย
เล่นไปเลยก็ได้
เฮ้ย
ลามีดบีก็ได้
เอ้ยเออไม่โดนด้วย
เฮ้ย
ไอ้แมวเวน จะทำอะไร จะ
ไอ้แมว
โอ๊ยทำไมต่อยมันไม่โดนวะ
ใครคือแมววะ
แก
ทุกคนต่างโดนเนีย
แกไม่มีสิทธิ์ เฮ้ยเอาไปเตะใครอ้าวเต็มแขน
ทีผมทำไม
ทีพี่คนผมก็ทอด ถึงกับเสียชีวิตโดนกระโดดทีมทีหนึ่งเออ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 
ผมตาย
เอายังไงยังไง
เฮ้ยนายมัน
ผม
เฮ้ย
มีเป็ดยืนเนียนอยู่ข้างบนน่ะ
เบา
ไอ้น้องหมา
เอ้ยผมเป็นป๊อป
เด็กเวร
เฮ้ยไอ้เป็ดอยู่ข้างบน
เฮ้ยไปร่วมด้วยช่วยกันเอาเขาลงมา
เป็ดอยู่ข้างบนน่ะ
อย่างก็โดนการพิษตาย
ก่อน เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยทำไมมัน
เฮ้ย
เอา
มีแบบ
เอ้า
เอ้ยเอ้ย
เอาหัวหลบได้ด้วยวะ
เอ้ย
มาแกล้งตายกันเหรอ
ตายจริงแล้ว
<laughs>
เออ แมวแมวนี่มันเก่งจังวะ
เก่งแต่ว่ามันมีอาวุธอยู่
เออ เฮียโดเรมอน เอาละเอาแล้วไง ปีกวิเวกละไม่ยุ่งจะไม่ยุ่ง
เออมุมนี้
จะไม่ยุ่งกูบอกว่ากูจะไม่ยุ่งมึงจะเข้ามาทำไม
มุมนี้เปิล อ่า
เออ
เอ้ยที่นี่มีไขควงด้วยล่ะ เอ้ยนี่ไม่ใช่ไขควงอะไรวะเนี่ย
อ่ะตาย
เฮ้ยระเบิดไปแล้วบาย
เอ้ยโอ้ยเกาะเกาะไว้ เกาะมันมันขึ้นยังไงช่วยด้วยมันขึ้นยังไง มันเออ ตายกูตาย กูตาย
ไอโดเรมอนได้เวลาแล้ว
อ๋อ ขึ้นมาได้ไงวะ
ไอ้เบิ้มยังไม่ตายเหรอ
มันมันขึ้นอย่างไงวะ
ไม่คือ
โตยแล้วไม่นะ เอากูขึ้นไปดิ
เอ้ย
เอา
ทำอะไรน้องหน้า
เอาโอ้ยเออขึ้นมาโดนพิษตายเยี่ยมจริง
น้องเป็ดน้องเป็ด น้องเป็ดน้องเป็ด
วายโดนเลมอนโดนช็อต
อ่า
เอาแล้วเหลือกี่หน่วยเนี่ยอ้าว
อืม
เฮ้ยหมานเอาหน่อยพี่หมาน
เอ้ยอย่ารังแกโบ อย่ารังแกโบ
เอ้ย ดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นรนดิ้นรน
เฮ้โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่าลื่นลื่นลื่น เฮ้ยหัวโขก หัว
เออมันมี headbutt ด้วย
โขกหัวโขก
ไอ้คนร้าย
ทำไมเราไม่ใช้
ตายเลย
เฮ้ยขอสักแต้มให้ฉันบ้าง
เฮ้ยอยากได้แต้มเหรอ
เอาแล้วนะ
ไปดึงดึงไม้หนีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโบโบ
ไม่ไป
นาย
อ่าอยากลองปีนให้กูลองหน่อย
นายมีอาวุธเหรอ
เอ้าอันนี้เบิ้มนี่หว่า
โบล่วงไปแล้วเอ้ยเอ้ย
ชิบหายยังยังบิน
ดิ้นดิ้นดิ้นก่อนดิ้นก่อน
ยังบินไม่เป็นนี่
ไอ้โดเรมอน
เออ เออ
เออ
ทำไมนี่มันจับยากจังโอเค
เออ เออ
ได้
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละนี่สุดจะปีนได้แล้ว
เอาเอา จับอาวุธไม่ได้โอ้
เออ
ไอ้บ้า ใครคือเมย์วะ
โอ้
อย่ายุ่งกับฉัน
ขึ้นมา
อุ้ย
ไม่เรือแล้วไม่ เออโอ้ปิว
เมื่อเมื่อไม่ได้
ออกนอกแบบไปแล้ว
เมื่อเมื่อไม่ได้กระตายไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้ ใจร้ายอ่ะ
เบิ้มอย่าเลยไปข้างหลังข้างหลังตายนะ
ใช่ใช่เอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะกะจะจูงมือขึ้นมาเมื่อกี้มันมันแบบว่ามันไปโดนเฉย
ไอ้ไอ้นี่
ไม่รู้ไม่รู้ผมเป็นก้อนหินไม่มีใครเห็นทั้งนั้น
ดันมันไป
เป็นก้อนหิน
ฆ่าหมาตรงนั้นฆ่าหมาตรงนั้น
ฉันเป็นก้อนหิน
เออ
ก้อนหินสีขาว
อ้าวอ้าว
เอาเควียงของเลย
โอ้ยเฮ้ยทำไมโหดร้ายจังวะ
อ่า
ฉันเป็นก้อนหิน
เฮ้ยยังรอดว่ะ
ฉันยังคงเป็นก้อนหิน
สองคนชักโล่อีกคนยืน
ฉันยังคงเป็นก้อนหิน
เอ้ย
เฮ้ย นี่แน่อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพลังแห่งหัวของฉัน นี่นี่รู้จักโรหรือเปล่ารู้จักโรหรือเปล่า แกคิดจะทำอะไรนะหนูน้อยฮะฮะเอ้ยไม้โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวพิษมาทางไหนพิษมาทางไหน โอ้ย กูจะสู้มันยังไงวะ ไปเลยจะมีแผนแล้ว
ทำไม้ว่ะ
ยุบ หายพิษมาเดี๋ยว จะอยู่รอดยังไง เออยิงยิงมาเลยโอ้ เฮ้ยไม่นี่มันพิษนี่มันแย่
ดันมันดันมันดันมันขอดันมันยิงมัน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย จับโยนจับโยน โอ้ยเอาว่ะนี่หมาหมามืดหมามืดล่างอะไรเงี้ยเหรอ
คนตายวง
นี่เก้าอี้ดนตรีกันไงเนี่ย
ไอ้เพื่อนวงบีบได้
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ
โอ้กว่าจะจบ
โอ้โห เนี่ยแกล้งคนปีนไม่เป็นอ่ะ